มันดูเหมือนเนื้อบดธรรมดาที่อยู่ในเบอร์เกอร์ แต่แท้ที่จริงแล้วพวกมันไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์ แต่พวกมันทำมาจากพืชล้วนๆ นี่คือ plant-based meat หรืออาจจะเรียกว่าเนื้อสัตว์สังเคราะห์ มันคือพืชที่ทำให้กลายเป็นเนื้อสัตว์ที่รับประทานได้จริง ซึ่งให้กลิ่น รสชาติ และรูปลักษณ์ที่เสมือนจริงทั้งหมด Plant-based เริ่มเปิดตลาดในต่างประเทศมาตั้งแต่ปี 2013 ส่วนในเมืองไทยเพิ่งจะเริ่มมีมาไม่นาน
พอได้ไปเมืองนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะเนอะเราก็ได้ไปเห็นตลาดของผลิตภัณฑ์ต่างๆในเมืองนอก แล้วก็เห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์เชิงแบบ plant based ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเห็นในประเทศไทย ในไทยมันก็เป็นแค่แบบอาหารเจเนอะหรือว่าแบบ mock meat อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ต่างประเทศก็คือโหเขาใส่นวัตกรรมใส่แบบ creativity ค่อนข้างเยอะ เราก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงมือวิจัยแข่งขันกับผลิตภัณฑ์ที่มีมาจากต่างประเทศ และนี่ไม่ใช่การเลียนแบบหรือการลอกสูตร แต่เป็นการคิดนวัตกรรมขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ความสร้างสรรค์และความต้องการของตลาด
เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันก็คือเป็น plant based meat หรือโปรตีนจากพืชของยี่ห้อต่างประเทศเนี่ย แต่เราไม่อยากจะเอาตัวเนี้ยไปให้เขาเพื่อให้เขาแกะสูตรหรือ copy เราเลยพยายามอธิบายให้อาจารย์ฟัง พยายาม inspire พยายามบอกเขาว่าเราต้องการอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วอยากให้อาจารย์ใช้ความคิดของแบบสร้างสรรค์ของเขาเลย ลอง innovate ขึ้นมาเลยว่าเขาจะทำเป็นในลักษณะไหน เพราะในใจเราคิดว่าเผลอๆอาจารย์อาจจะมีความ creative อาจจะพัฒนาได้ดีกว่าผลิตภัณฑ์ที่มันมีอยู่แล้วในตลาดด้วยซ้ำไป
ความแตกต่างของมันก็คือกลุ่มของ amino acid ค่ะที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์กับพืชที่มันไม่เหมือนกัน ในเรื่องของกายภาพเนี่ยเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะมีโครงสร้างในเรื่องของการ set up ตัวให้ขึ้นมาเป็น texture เนื้อสัมผัสอะไรต่างๆ ให้มันมีความชุ่ม มีความเป็นเนื้อเดียวกัน มีความเด้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เรากินเนื้อหมูอะไรต่างๆนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพืชนะคะ มันจะมีในกลุ่มของไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย texture เขาจะต่างกันละนะคะ เพียงแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะทำยังไงให้ texture ของพืชเนี่ยที่มันเป็น plant based ตรงนี้ให้มันใกล้เคียงกับ texture ของเนื้อหมูมากกว่า
มันมีวัตถุดิบไหนในประเทศบ้างที่มันสามารถเอามาใช้ในการทำโปรตีนของเราได้ แล้วก็ลองดูแล้วก็มีเห็ดแครงที่เราสามารถเรื่องของใยมันคล้ายกับเนื้อสัตว์ เรื่องของแบบกรดอะมิโนที่มีมากกว่าถั่วเหลืองอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเราก็เลยเลือกใช้อันนี้เนอะแล้ว base อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เราก็ใช้อยู่ก็คือถั่วเหลือง เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันมีกรดอะมิโนที่จะเป็นค่อนข้างสูงครบพูดง่ายๆคือให้โปรตีนที่สมบูรณ์ค่อนข้างเยอะเนอะ
ส่วนผสมหลักที่สร้างรสสัมผัสให้เหมือนกับเนื้อก็คือ เห็ดแครง และเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศไทย
ตอนที่เราเริ่มทำบริษัทเลยหรือว่าเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเรา มีความต้องการอย่างหนึ่งก็คืออยากจะใช้วัตถุดิบในประเทศ อยากจะสามารถช่วยเข้ามา พัฒนาหรือ value add กับเกษตรกรหรือผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่แล้ว เพราะประเทศไทยเนี่ยเราแบบว่าเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะ เรามีผักพืชเยอะมากเลย แล้วเราก็เก่งในเรื่องของการทำอาหาร แต่เรายังขาด value added นวัตกรรมเนอะเราไม่สามารถแปลงตรงเนี้ยในส่วนของวัตถุดิบที่เรามีให้มันมีมูลค่ามากขึ้น มีความสร้างสรรค์มากขึ้น
เห็ดแครง หรือเห็ดตีนตุ๊กแก่เป็นเห็ดที่ขึ้นได้ทั่วไปในทุกภูมิภาคทั่วโลก เจริญเติบโตได้ตลอดปี เป็นเห็ดขนาดเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลาง 1-4 เซนติเมตรเท่านั้น เห็ดชนิดนี้ ยังเป็นที่รู้จักมากในแถบภาคใต้ของประเทศไทย พบมากบนท่อนไม้ยางพาราที่ตัดทิ้งไว้ เห็ดแครงกลายเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิต plant-based ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดี เพราะได้สร้างมูลค่าและรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย
โชคดีที่เราก็ได้ไปรู้จักองค์กรที่เขาได้ช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมชาวสวนยางพาราเนี่ยให้เขามีรายได้เสริมจากการที่ตอนแรกเขาต้องบอกว่าได้รายได้จากการกรีดยางอย่างเดียวเนี่ยแล้วราคาก็ขึ้นลงอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะได้รายได้เสริมจากการปลูกเห็ดแครงแล้วเราอ่ะก็ไปทำ contract farming เนอะให้กับชาวบ้าน
ในอนาคตหาก plant-based ได้รับความนิยมมากขึ้น หรือมีความต้องการมากขึ้น ส่วนผสมที่เกิดจากชุมชนนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการ